โลกเรานี่กำลังแบ่งขั้วทางเทคโนโลยีกันจริง ๆ หรือเปล่าคะ แล้วสงครามชิประหว่างสหรัฐกับจีนที่เอ่อเปรียบกันว่าเป็นศึกขนมชั้นเนี่ย ใครกันแน่ที่กำลังได้เปรียบในเกมที่เดิมพันสูงขนาดนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันค่ะ จากหลายแหล่งเลยทั้งรายงานสถิติ บทวิเคราะห์แล้วก็ข่าวล่าสุดด้วย
ใช่ครับ คือมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีแข่งกันแล้วล่ะครับตอนนี้ แต่มันกำลังเปลี่ยนเอ่อโครงสร้าง supply chain ของโลกเลย มีทั้งความเสี่ยงใหม่ๆ แต่ก็น่าสนใจว่ามันก็มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ท่ามกลางความตึงเครียดนี่แหละ
ถ้าจะให้เปิดปมศึกนี้เลยนะคะ จุดที่ดูจะเปราะบางที่สุดก็คงเป็นเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปเนี่ยแหละเนาะชิ้นเล็กๆ แต่ขับเคลื่อนแทบทุกอย่างเลยจนเหมือนเป็นเอ่อน้ำมันยุคใหม่
ถูกต้องครับ น้ำมันยุคใหม่เลย
ซึ่งสหรัฐเองก็ดูจะกังวลหนักมาก เรื่องที่ต้องพึ่งพาการผลิตจากต่างประเทศ โดยเฉพาะไต้หวันที่มี ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยค่ะ ผลิตชิปขั้นสูงให้ Apple NVIDIA คือแบบเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ น่าตกใจเหมือนกันนะว่าพึ่งพาสูงขนาดนี้
ครับ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่สหรัฐเขามองว่าเป็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงเลย ก็เลยออกมาตรการมาสกัดจีนหลายรอบ อย่างที่ห้าม NVIDIA หรือ เอ เอ็ม ดี ขายชิป เอ ไอ แบบเอ่อประสิทธิภาพสูง ๆ ให้จีนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะจำได้
แต่จีนเขาก็รู้ตัวดีนะครับ รู้จุดอ่อนตัวเอง ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจีนผลิตชิปใช้เองได้แค่แบบว่าประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์เองมั้งครับ ที่เหลือต้องนำเข้าเยอะมาก
โห น้อยมากเลยนะคะ
ครับ น้อยมาก แต่เขาก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลเลยนะฮะ เพื่อเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง คือถึงแม้จะยังตามหลังเรื่องเทคโนโลยีผลิตชิปที่ล้ำสุดๆ อยู่ แต่ก็เริ่มเห็นความคืบหน้าในบางด้านแล้วเหมือนกัน
เหมือนกำลังวิ่งไล่ตามสุดๆ เลยนะคะ ในขณะที่สหรัฐก็พยายามจะปิดประตูใส่ แล้วแบบนี้จีนเขามีไพ่ใบอื่นในมือไว้ต่อรองบ้างไหมคะ
มีครับ มีไพ่สำคัญเลยคือ แร่หายากหรือ rare earth อันนี้จีนเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฮะ
อ๋อ แร่หายาก
ครับ แร่พวกนี้สำคัญมาก ๆ เพราะเป็นส่วนประกอบที่เอ่อขาดไม่ได้เลยในพวกแม่เหล็กกำลังสูง ที่ใช้ในมอเตอร์รถ อี วี กังหันลม หรือแม้แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่าง ๆ อันนี้ถือเป็นจุดที่จีนกุมความได้เปรียบเรื่อง supply chain ชัดเจน
เข้าใจเลยค่ะ พอจีนรู้จุดอ่อนเรื่องชิป แล้วทางสหรัฐล่ะคะ เขามีไม้เด็ดอะไรมาแก้เกมเรื่องที่ต้องพึ่งพาการผลิตจากข้างนอกบ้างคะ
สหรัฐนี่เดินเกมใหญ่เลยครับ ออกกฎหมาย Chips Act มา อัดฉีดเงินไปกว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ เยอะมากนะครับ
ค่ะ เยอะมาก
เพื่อจูงใจให้เกิดการลงทุนสร้างโรงงานผลิตชิปในประเทศตัวเอง แล้วก็เอ่อพร้อมๆ กันนั้นก็พยายามสร้างเครือข่ายพันธมิตรเพิ่มด้วย อย่างผ่านเวทีหารือระดับรัฐมนตรีเรื่อง supply chain หรือกรอบความร่วมมือ ไอ พี เอฟ ที่คุยคุยกันอยู่นี่แหละครับ ก็เน้นสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สร้าง supply chain ที่มั่นคงขึ้น หลากหลายขึ้นในภูมิภาคนี้ เพื่อลดการพึ่งพาจีน
ฟังดูเป็นระบบมากเลยนะคะ ทั้งตั้งรับทั้งรุกกลับ แล้วฝั่งจีนเขารับมือยังไงบ้างคะ นอกเหนือจากเรื่องพัฒนาเทคโนโลยีตัวเองที่ว่าไป
จีนก็ใช้ยุทธศาสตร์คู่ขนานกันไปครับ คือทั้งส่งเสริมนโยบาย Made in China ของตัวเอง แล้วก็ใช้จุดแข็งด้านทรัพยากรที่เขามีอยู่ อย่างที่บอกไปนอกจากแร่หายาก จีนยังเป็นผู้นำการผลิตลิเธียม กราไฟต์พวกนี้ก็สำคัญกับแบตเตอรี่มาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ ครับ แล้วก็ยังมีความก้าวหน้าใน เอ ไอ บางด้านที่เอาไปใช้จริงได้เลย เช่น พวก Speech Tech รู้จำเสียงพูด หรือ FinTech แล้วก็ที่สำคัญคือเทคโนโลยีพลังงานสะอาด อันนี้จีนลงทุนหนักมากจริง
พลังงานสะอาดนี่เอง
ๆ ครับ นอกจากนี้จีนเขาก็พยายามลดความเสี่ยงจากกำแพงภาษีนะฮะ โดยการหาตลาดใหม่ๆ แล้วก็ย้ายฐานการผลิตบางส่วนไปประเทศอื่นด้วย อย่างเช่นไปเม็กซิโกหรือมาแถวอาเซียนเรานี่แหละครับ
น่าสนใจค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงชิปที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ไปแล้วเนาะ ทีนี้ถ้ามองไปที่สมองหรือ เอ ไอ โดยตรงเลย ภาพการแข่งขันในศึกขนมชั้นที่ว่าเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างคะ ใครอยู่ชั้นไหนกันแน่
อืม เปรียบเทียบเป็นขนมชั้นนี่เห็นภาพดีนะครับ ถ้ามองเป็นชั้นๆนะ ในศึก เอ ไอ เนี่ย จีนอาจจะเด่นในชั้น เนื้อเค้ก คือแอปพลิเคชัน การเอา เอ ไอ ไปประยุกต์ใช้จริง อันนี้เขาทำได้เร็วมาก แล้วก็มีฐานที่แข็งแกร่งคือชั้นฐานเค้ก คือ Data ข้อมูลมหาศาลที่เขามี
ค่ะ ข้อมูลเยอะมาก
ใช่ครับ ส่วนสหรัฐอาจจะยังนำในชั้นครีมหรือส่วนที่ซับซ้อนอย่าง Models โดยเฉพาะพวก Generative เอ ไอ ใหม่ๆ แล้วก็ชั้นเครื่องประดับอย่าง Compute คือพลังประมวลผลจากชิปขั้นสูงที่เขายังคุมอยู่
อืม ค่ะ
แต่พอมาถึงชั้นพลังงานที่ต้องใช้ในการประมวลผลเยอะๆเนี่ย จีนที่ลงทุนด้านพลังงานสะอาดไปเยอะ ก็อาจจะมีแต้มต่อตรงนี้ มันเลยเป็นการแบบว่าสลับกันนำสลับกันตามในแต่ละชั้นจริง ๆ ครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ คือไม่ได้มีใครชนะขาดไปเลยในทุกด้าน แล้วผลกระทบของการแข่งขันที่มันซับซ้อนแบบนี้ มันไปไกลแค่ไหนคะ
ผลกระทบที่ชัดเจนเลยก็คือ การแบ่งขั้วทางเทคโนโลยี หรือ technological decoupling ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นะครับ มันชัดขึ้นเรื่อย
ค่ะ decoupling
ๆ ครับ ห่วงโซ่อุปทานโลกหรือ supply chain เนี่ยกำลังถูกจัดระเบียบใหม่เลย บริษัทต่างๆ ก็ถูกบีบให้ต้องหาแหล่งผลิตสำรอง หรือ backup sourcing เพื่อกระจายความเสี่ยง นักลงทุนเองก็ต้องประเมินความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitics มากขึ้นเยอะเลยครับสำหรับไทยเราเรื่องนี้ก็มีทั้งโอกาสและก็ความท้าทายครับ
โอกาสและความท้าทายสำหรับไทยเรา มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
โอกาสก็คือการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ ที่กำลังมองหาฐานการผลิตใหม่ๆ นอกจีน อันนี้ไทยเราก็มีลุ้น
ค่ะ
แล้วก็อุตสาหกรรม บี ซี จี ของไทย เศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนสีเขียว อันนี้ก็สอดคล้องกับเทรนด์ความยั่งยืนที่ทางสหรัฐยุโรปเขาให้ความสำคัญ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ความท้าทายก็มีไม่น้อยนะครับ อย่างการแข่งขันในประเทศเราเองอาจจะรุนแรงขึ้น จากสินค้าจีนที่อาจจะทะลักเข้ามามากขึ้น หรือการจะเข้าตลาดยุโรปสหรัฐ ก็อาจจะยากขึ้นจากกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ ที่บางคนเรียกว่าเจอแรงกดดัน สาม บีบนะครับ คือทั้งจากต้นทุน ทั้งกฎระเบียบ แล้วก็การแข่งขัน
สรุปแล้วการต่อสู้ทางเทคโนโลยีครั้งนี้ก็คือยังไม่มีทีท่าว่าจะจบง่าย ๆ เลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะยิ่งเข้มข้นขึ้นด้วยซ้ำทำให้โลกที่เราเคยพึ่งพากัน อาจจะต้องปรับตัวไปสู่ยุคที่เอ่อแต่ละขั้วอำนาจพยายามสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีของตัวเองให้มากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในภูมิทัศน์โลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ระดับประเทศเท่านั้นนะฮะ แต่ในระดับองค์กรธุรกิจ หรือแม้แต่ระดับตัวเราเองบุคคลธรรมดาเนี่ย เราจะต้องปรับตัวยังไง วางกลยุทธ์หรือพัฒนาทักษะอะไรบ้าง เพื่อที่จะไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ยังสามารถคว้าโอกาสใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นมาจากความท้าทายครั้งใหญ่นี้ได้